คุณแบบเร็วกว่ากว่าเมื่อก่อนที่ที่เราแบบจูนอยู่คนเดียวอะ่ะเเส,ส,สวัสดีค่ะอุ้ยมันเกอะไรเป็นไงบ้างเราเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่ามันมาจากที่เราเคยดูในออนไลน์คนลยคนละโ์ยโเลยตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเออคุณครูแบบว่าเพื่อนก็จะพูดน้าั้งหนาวว่าทําไมต้องไปสดครูก็แบบมาสดมารับไว้สดไฟมันแพงมากอะไรเงี้ยเราก็แบบคืออะไรไว้คืออะไรอะไรเงี้ย แต่เราก็เรียนออนไลน์นะคะเรียนออนไลน์เรียนตลอดเลยแล้วมันต้องมากินเองเองอะ่ะจริงๆร่ะรู้เลยว่าการที่เราแบบคือเพื่อนกินอะ่ะเพื่อนอิ่มเพื่อนเล่าให้ฟังมันไม่เท่าการที่เราอะ่ะมากินเองแล้วเราอิ่มเองอะ่ะคือตอนนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้กลับจากงานเลยอะ่ะเมื่อกี้ยังดูเพื่อน <S <S ๆนแบบสัมนะสัมภาษณ์กันอยู่เลยแบบว่าร้องไห้นั่งดูตัวเองนั่งดูเพื่อนๆคือแบบงดงามมาก สวรรค์แบบแบบที่เราแบบจูนไว้เลยเ่ะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอืมแล้วมันมารีลันรีแบบดูซ้ําๆซ้ำๆทุกใช่ใช่ดูทีไรก็คือร้องไห้ทุกทีแค่คิดถึงอ่ะก็แบบน้ําตาไหลแล้วอ่ะก็คือดีมากคือขอบคุณมากจริงๆเกินคาดเกินคาดกับกับการที่ที่พาตัวเองไปไปตรงนั้นจริงๆิมันโอ้โห มันมันเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้เลยจริงแล้วแล้วจะบอกว่าตอนนี้ก็คือนั่งกอดของฝันเออที่ครูให้เอออยากเอามาโชว์เพื่อนๆมาก้ากมันได้เกินเบอร์จริงๆสิ่งที่เราได้รับอะ่ะก็คือหมอนใบเนี้ยเราเอากลับมาแล้วแล้วเราก็เอามาใช้จริงๆก็คือเราทุกครั้งที่จูนซอทุกครั้งที่นั่งสมาธิเราเอาหมอนใบนี้ยหนุนหลังเราแล้วเราก็เออแล้วเราก็แบบมันจู คุณแบบเร็วกว่ากว่าเมื่อก่อนที่ที่เราแบบจูนอยู่คนเดียวอะ่ะแต่อันนี้เหมือนแบบครูตอนแรกไม่เข้าใจว่าทําไมคนครูถึงแบบที่ต้องมีลูกครูด้วยอะไรเงี้ยแบบเป็นรูปครูเยอะมากเป็นโปสเตอร์เป็นต่างๆนานาอะไรเงี้ยคือแบบเป็นลูกครูให้มาเยอะมากาสิ่ง<ด>ที่ <ไป S 2> อยากจะ,<น>ะบอกทุกคนก็คือการที่ได้ได้สิ่งนี้กลับมาเรารู้เลยว่านี่คือสัญ,ญลักษณ์ของการจูนซอสทุกครั้งที่เราเห็นครูอ่าไม่ว่าจะผ่านพัดผ่าน ผ่านโปสเตอร์ผ่านเนี่ยต่างๆที่ครูให้มาค่ะเนี่ยเยอะมากเลยแบบของขวัญล้นแบบล้นแล้วล้นอีกให้แบบเกิอนเบอร์ให้มาแบบเยอะมากมากแล้วเรารู้เลยว่าแบบเฮ้ยสิ่งเนี้ยรูให้มาคือเป็นสัญ,ญลักษณ์เตือนใจว่าตอนเนี้ยคุณอยู่ในเลนซอดหรือเปล่าเห็นแค่เห็นแบบแวบบเดียวอ่ะเรารู้เลยว่าตอนนี้เราได้กลับมาถามตัวเองว่าเราพูดสิ่งที่ชอบอยู่หรือเปล่า เราทำสิ่งที่ชอบอยู่หรือเปล่า oh, เราคิดสิ่งที่ชอบอยู่หรือเปล่าห,ห,หรือเรากําลังแบบข้ามเลนหรือแบบกลับไปที่น้ําเก่าของเราหรือเปล่าแล้วบางครั้งตั้งแต่ตั้งแต่กลับมา <cle an> เออจริงตั้งแต่กลับมา <cle an> เรารู้เลยว่าเฮ้ยทาไมเรารู้เนิ่นแบบ <cle an> เนิ่นเร็วมากแล้วกลับเร็วมากแบบฉับเลยอะว่าแบบอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการแล้วสิ่งที่ฉันต้องการคืออะไรอ่ะ มันมีคําถามเกิดขึ้นมาในหัวเลยอ่ะออแล้วเราแล้วแล้วภาพสิ่งที่เราต้องการคือภาพอะไรรู้ไหมคะก็คือภาพบรรยากาศในงานที่เราแบบวนซ้ำซ้ำซ้ำนั่นคือสิ่งที่เราต้องการอ่ะนั่นคือมันคือจบที่ภาพสุดท้ายภาพนั้นเลยอ่ะคือสวรรค์ไปแบบสวิตเลยอ่ะเชิญเพื่อนเพื่อนชวนเพื่อนเพื่อนอยากจะบอกว่าปีหน้าจองแล้วนะคะก็ไม่รู้ที่นะมาช้าก็มาช้าอาจจะอดก็ได้นะคะเพราะว่าบอกเลยว่า พื้นที่ตรงนี้บอกแล้วว่าเงินซื้อไม่ได้มีแค่การตัดสินใจเท่านั้นที่จะซื้อบื้นที่นี้ได้ต้องใส่ซอได้ซอค่ะแล้วก็บอกบอกเลยว่าจะจุ่มตัวในในขุมทรัพย์ปัญญาภพศาลนี้ต่อไปไรที่สิน้นสุด